เทคนิคในการลงโฆษณา Facebook สองพันยี่สิบเอ็ด ทำยังไงให้ต้นทุนค่าโฆษณา Facebook ราคาถูกลงอย่างเห็นได้ชัด และทำยังไงให้ได้ผลลัพธ์ดีแล้วก็ work มากๆครับ ผมทำโฆษณา Facebook มาตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ต้องบอกว่ามีหนึ่งในเทคนิคครับที่การเลือกวัตถุประสงค์เป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นการเลือกกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญให้สอดคล้องกันจะทำให้ต้นทุนค่าโฆษณา Facebook ของเราเนี่ยราคาถูกลงอย่างเห็นได้ชัดครับ ปกติแล้วเวลาเราซื้อโฆษณา Facebook เนี่ยครับทุกคนจะเลือกวัตถุประสงค์อะไรครับ แบบข้อความกันแบบโดยตรงใช่ไหมครับ ซึ่งสังเกตไหมครับว่าช่วงหลังๆมานี้ปีนี้เนี่ยทั้งปีนะครับค่าโฆษณา Facebook แบบข้อความเนี่ยราคาสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วบางทีเนี่ยยิงโฆษณาไปขาดทุนด้วยซ้ำไป หรือแทบไม่ได้กำไรเลยนะฮะผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังคลิปนี้ดีๆนะครับผมวันนี้ผมจะมาแชร์ แล้วก็แชร์เป็นวิทยาทานให้ทุกคนแล้วกันผมเชื่อว่าใครที่ได้เอาเทคนิคในวันนี้ไปลองปรับใช้ดูเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าธุรกิจของเพื่อนๆทุกๆท่านทุกคนเนี่ยฮะจะเติบโตแล้วก็ได้กำไรกันอย่างแน่นอนนั่นเองครับก่อนไปชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมจะทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปกันด้วยแล้วกันเนาะนะครับในช่วงนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายๆท่านหลายๆคนมากๆเลยที่ inbox เข้ามาสอบถามทาง ไลน์ แล้วก็ใน Facebook เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับว่าช่วงนี้ผมได้จัดสัมมนาออนไลน์ฟรีหรือว่าทำคอร์สฟรีบ้างหรือเปล่านะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าช่วงนี้เนี่ยผมได้จัดทำคอร์สฟรีขึ้นมาแจกเพื่อนๆทุกท่านทุกคนอยู่แล้วนะฮะ ในช่วงนี้นะครับใครที่อยากได้คอร์สฟรีนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นการรวบรวมเนื้อหาคอร์สสอนยิงโฆษณา Facebook สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไว้กว่า สิบ กว่าชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจอยากได้นะครับก็แจกฟรีทุกท่านทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นย้ำนะครับว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเราทำเพื่อการกุศลเราทำเพื่อช่วยคนไทยเป็นวิทยาทานนะฮะเอาไว้ช่วยคนไทยที่ประสบปัญหาช่วงวิกฤตในช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจแล้วก็อยากได้นะครับคอร์สฟรีก็ให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับติดต่อได้ที่ LINE ไอ ดี @likhit แอดไปที่ LINE ไอ ดี นี้เนาะนะครับหรือให้ท่านสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนั่นเองครับทักไปหาทีมงานนะครับว่าอยากได้คอร์สฟรี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวทีมงานจัดส่งให้ฟรีละกันเนาะนะครับก็ไม่มีอะไรจะขอครับขอแค่คำว่าขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณเป็นกำลังใจในการจัดทำคอร์สในการจัดทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยละกันเนาะนะครับอ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องกันครับว่า วันนี้ผมมีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านบ้างครับในชาว Facebook Fanpage ลิขิตประกาศสกุลแล้วก็ใน YouTube ลิขิตนั่นเองนะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับโดยธรรมชาตินะครับโดยธรรมชาติคนซื้อโฆษณา Facebook เนี่ยครับจะซื้อโฆษณาวัตถุประสงค์เดียวครับนั่นคือวัตถุประสงค์แบบข้อความแบบ direct เพื่อหวังว่าจะได้ Inbox นะฮะเข้ามานะฮะแล้วก็ทำให้คนเกิดการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการทันทีทันใดถูกต้องไหมครับ ซึ่งในความเป็นจริงในการลงสนามจริงๆ หรือเวลาเราเซตโฆษณาจริงๆเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นซะทีเดียว พวกเราจะเห็นว่าเวลาเราซื้อโฆษณา Facebook ไปเนี่ยลูกค้าทัก inbox มาก็จริง ถูกไหมลูกค้าทัก inbox มาก็จริง แต่ผลลัพธ์ที่เราเกิดขึ้นก็คือลูกค้าทักแต่ลูกค้าเงียบ จริงไหมลูกค้าทักแต่ลูกค้ามีแนวโน้มจะเงียบครับ แล้วก็ลูกค้าบางทีฮะไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีเงินนะ แต่ครับมันเกิดจากสาเหตุหลาย ๆ ปัจจัยครับหนึ่งด้วยเราอาจจะไม่ยิงโฆษณาติดตามลูกค้า สอง หนึ่ง สอง ด้วยเราเซตกลุ่มเป้าหมายไม่เป็นนะฮะสามคือเราเอะอะอะไรยิงโฆษณาแต่วัตถุประสงค์ข้อความอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้แล้วก็บอกวิธีการเซตกลุ่มเป้าหมายด้วย ว่าจะต้องเลือกแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ตัวที่จะทำให้ค่าโฆษณา Facebook ราคาถูกลงไม่น่าเชื่อครับ เป็นตัวที่สมัยก่อนเราใช้กันเยอะมากครับ นั่นคือการมีส่วนร่วมหรือ engagement ครับ ตัวนี้ไม่น่าเชื่อว่าเมื่อ สาม ปีที่แล้วเนี่ยผมบอกให้ทุกคนเลิกใช้ว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยสร้างยอดขายสักเท่าไหร่ แต่กลับกลายเป็นว่าในปีนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยถ้าเกิดใครลอง test หรือว่าใครที่ซื้อโฆษณา Facebook อยู่เนี่ยนอกจากเกลี่ยนะครับหลบไปใช้วิดีโอแล้ว หลบไปใช้ brand awareness แล้วเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยครับทำเป็นภาพอัลบั้มแล้วก็ซื้อโฆษณาออกไปนะฮะทำเป็นภาพอัลบั้มเล่าเรื่องดีๆ หรือว่าทำรูปภาพทำวิดีโอเล่าเรื่องดีๆเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่าค่าโฆษณา Facebook แม่งถูกลงเป็นหลักหน่วยเลยอะบางทีตกค่าคลิกแล้วแบบ สี่ห้า บาท สองสาม บาทด้วยซ้ำไป บางเคสของผมเนี่ยแม่งทำได้ระดับ ศูนย์จุดแปด สตางค์เลยอะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเออมันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมันย้อนยุคกลับไปในเมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีแบบเนี้ยนะครับอย่างน้อยว่าสามปีมีอะนะฮะเพราะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยยังทะลึ่งดึงดันยิงโฆษณาแบบข้อความโดยที่ไม่ดูเทรนด์โดยที่ไม่ดูกระแส ไม่ดูวิถีตลาดว่าเฮ้ยต้องความต้องการในตลาดเนี่ยแม่งเยอะมากๆ พอความต้องการคนซื้อโฆษณาแบบวัตถุประสงค์ข้อความแม่งเยอะมากอ่ะมันทำให้ค่าโฆษณาแม่งแพงขึ้นเว้ยพอแม่งแพงขึ้นอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าโฆษณาเราก็ต้องไปบิดแข่งกับชาวบ้านเขาอ่ะพอมันบิดแข่งกับชาวบ้านเขามากๆอ่ะคนที่แม่งไม่มีต้นทุนยิงโฆษณาเยอะๆอ่ะแม่งก็ขาดทุนอ่ะแล้วแม่งก็ไม่กำไรแล้วแม่งก็เซ็งแล้วแม่งก็จะแบบโอ้โหแม่งเอายังไงดีกับชีวิตดีอ่ะถูกไหมนะครับมันจะเกิดจากสาเหตุนี้ถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยผมแนะนำวิธีหนึ่งเลยหนึ่งคือเลือกวัตถุประสงค์แบบ การมีส่วนร่วม มันจะช่วยให้หนึ่งต้นทุนค่าโฆษณาดีขึ้นแต่ย้ำนะครับนอกจากการยิงมีส่วนร่วมไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องรู้วิธีการเซตกลุ่มเป้าหมายด้วยว่ากลุ่มเป้าหมายตัวที่เซตไปเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์นี้ด้วยนะครับโดยปกติการมีส่วนร่วมเนี่ยผมจะนะฮะเปิดเป็นแบบนี้นะฮะใช้งบประมาณแบบนี้นะครับเฉลี่ยใช้งบประมาณประมาณวันละสี่ห้าร้อยวันละหกร้อยแบบนี้อันนี้เป็นอย่างต่ำๆต้องใช้อยู่แล้วนะครับก็ให้ทุกคนเปิดตามนี้แล้วกันนะฮะทีนี้มันจะมีอีกแบบหนึ่งโดยปกติทุกคนแม่งจะยิงโฆษณาแบบไหนฮะยิงแบบ แบบหลักถูกไหมฮะ ก็คือเซตทั้งประเทศไทย เซตกรุงเทพมหานครอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งการยิงวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมแบบนี้เพื่อยิง direct ไปหาลูกค้ากลุ่มใหม่ย้ำนะครับว่า Core Audience เนี่ยมันคือการยิงโฆษณาโปรโมทไปหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ซึ่งมันจะไม่ค่อยเหมาะครับกับการยิงโฆษณาแบบการมีส่วนร่วมแบบนี้ ซึ่งการยิงโฆษณาแบบการมีส่วนร่วมเนี่ยจะเน้นเพื่ออะไรครับ เน้นเพื่อแบบ สื่อสาร message เล่าเรื่องราวกับลูกค้าเดิมมากกว่านะฮะหรือคนที่มีแนวโน้มที่จะสนใจสินค้าชิ้นนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูวิธีการในการเซตของผมว่าผมเซตแบบไหนอะไรยังไงอ่านะฮะปกติผมจะไล่เรียงแบบนี้นะครับ ไล่เรียงแบบนี้คือ ผมจะไม่เซตตัวนี้ ผมจะไม่เซตตัวนี้นะครับ ก็คือไม่เซต interest ตัวนี้นะฮะ จะเลือกเพียงแค่ครับตำแหน่งฮะอ่าจะเลือกเพียงแค่ตำแหน่ง location อ่ะมาดูดีๆนะครับ มาดูแค่ตำแหน่ง location location เนี่ยผมจะเลือกจำเพาะเจาะจงว่าปลาอยู่ที่ไหนเลือกแบบนั้น ลูกค้าอยู่ที่ไหนให้เซตแบบนั้นอ่ะยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าอยู่สาทรนะฮะก็พิมพ์สาทร อ่าลูกค้าอยู่โทนสาทรเราก็พิมพ์แบบโซนสาทรนะฮะลูกค้าอยู่โซนสีลม เราก็ เลือกว่าอ่าลูกค้าของเราเนี่ยอยู่โซนสีลมอะไรยังไงนะฮะลูกค้าของเรานะฮะอยู่โซนไหนดีฮะอยู่โซนลาดพร้าว อ่าลาดพร้าวก็เลือกไปโซนลาดพร้าวอ่าลาดพร้าวร้อยหนึ่งอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เสร็จปั๊บนะฮะเราเลือกอายุเพศอะไรต่างๆว่ากันไปทีนี้นะครับประเด็นสำคัญคือถ้าเกิดว่าผมไม่เลือกกลุ่มเป้าหมายแบบนี้ผมจะเลือกแบบไหนอ่ะมาดูกันนะครับ เห็นตรงนี้ไหมฮะเห็นตรงนี้ไหม ตัวเลือกแสดงเพิ่มเติมเห็นปะชึบ เปิดมา จะเห็นคำว่าการเชื่อมต่อของทุกคนเห็นไหมกดแก้ไขตรงนี้ นะฮะ ให้คุณเข้าไปเลือกตรงนี้ครับกลุ่มเป้าหมายนะฮะที่คล้ายกับคนที่ถูกใจแฟนเพจหรือคนที่ติดตามของคุณอ่านะฮะตัวนี้หมายความว่าอะไรนะครับเจ้าตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายคนแม่งไม่เคยใช้เลยด้วยซ้ำไปบางคนแม่งไม่เคยยิงโฆษณาแบบนี้ด้วยซ้ำไปการยิงโฆษณาวิถีแบบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เรายิงโฆษณานะครับไปใกล้เคียงกับคนที่ติดตามแฟนเพจเรามากที่สุดใช้คำนี้นะฮะใกล้เคียงหรือคนที่สนใจแฟนเพจเรามากที่สุดยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมติว่าแฟนเพจของคุณนะฮะเป็นแฟนเพจที่เกี่ยวกับ ความสวยความงามนะฮะความสวยความงามคุณขายกูต้าคุณขายอะไรเงี้ยคุณลองพิมพ์ชื่อเพจของตัวเองลงไปดูนะฮะอ่ะอันเนี้ยผมพิมพ์ชื่อเพจตัวเองลงไปปุ๊บใช่ไหม คุณก็ฮะ Facebook เนี่ยจะรันโฆษณาชิ้นนี้ชุดนี้นะฮะไปหาคนที่มีแนวโน้มนะฮะใกล้เคียงกับแฟนเพจของคุณนะฮะใกล้เคียงหรือคนที่มีความสนใจละม้ายคล้ายคลึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือแฟนเพจของคุณเนี่ยให้มากที่สุดนะครับตัวนี้อะฮะเป็นตัวที่มีความค่อนข้างใกล้เคียงกับกลุ่มฐานแฟนเรามากที่สุดแล้วก็ทำง่ายที่สุดด้วยเช่นเดียวกันซึ่งสังเกตไหมครับว่าปกติเราจะต้องเซตตัว core audience แบบนี้ใช่ไหมฮะซึ่งเจ้าตัว core audience เนี่ยคือเวลาเรายิงโฆษณาออกไปปัญหามันอย่างเดียวเลยคือเขาไม่เคยรู้จักเรามาก่อน พอเขาไม่เคยเห็นเรามาก่อนเขาจะซื้อไหมเหมือนคุณอะคุณเห็นโฆษณาใครสักคนหนึ่งแม่งโผล่เข้ามาในชีวิตคุณอะแล้วคุณรู้สึกว่าไอ้เชี่ยนี่แม่งโฆษณาอะไรวะเนี่ยเพจอะไรวะเนี่ยกูไม่เคยตามแล้วคุณจะซื้อปะคุณหวังว่าคุณจะยิงโฆษณาไปปิดการขายเขาในครั้งแรกที่เขาเห็นอะคุณว่าเขาจะซื้อปะแม่งไม่มีทางถูกไหมถูกปะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสิ่งที่เขาสนใจอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็นสิ่งที่เขาสนใจอยู่แล้วพอเป็นสิ่งที่เขาสนใจมันมีแนวโน้มที่เขาจะตัดสินใจซื้อง่ายกว่าเขาจะมีโอกาสมาถามเราง่ายกว่าในต้นทุนครับในราคาที่สูงกว่าเพราะว่าเป็นแบบ engagement ครับการมีส่วนร่วมมันจะคิด เงินค่าโฆษณาเนี่ยตาม engagement เลยถ้าลูกค้าโฆษณาปัดผ่านปึ๊บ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 เราจะไม่จ่ายตังค์จนกว่าลูกค้าจะแตะโฆษณาเราไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่กดอ่านกดคลิก see more กดดูหรือกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กดทักนู่นนั่นนี่เราถึงจะจ่ายตังค์ให้โฆษณา Facebook นั่นเองอันนี้มันคือแบบ win-win situation มันจะทำให้ค่าโฆษณา Facebook มันโอเคอีกวิธีหนึ่งครับที่ผมเลือกใช้บ่อยๆนะครับนั่นคือการนะครับเลือกไปที่คนที่ถูกใจหรือคนที่ติดตามแฟนเพจเจ้าตัวนี้จะช่วยให้ต้นทุนค่าโฆษณา Facebook มันราคาถูกลงมากๆครับคือโดยปกติผมจะทำวิธีนี้ครับอย่างเช่น ผมเลือกเป็นการถูกใจแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็เลือกแฟนเพจไปใช่ปะพอเราเลือกแฟนเพจไปแบบนี้ปึ๊บ นะฮะเลือกแฟนเพจไปปุ๊บเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ได้แล้วเรียบร้อยนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็จะเลือกครับอีกวิธีหนึ่งผมอาจจะสร้างอีกหนึ่งแคมเปญขึ้นมาก็ได้แล้วก็รันโฆษณาไปนะครับ ไปที่คนที่ถูกใจแฟนเพจไอตัวที่คนถูกใจแฟนเพจเนี่ยมันจะรันโฆษณาครับกลับไปหานะฮะย้ำว่ามันจะรันโฆษณากลับไปหาคนที่เคยเห็นโฆษณาเราแล้วตามแฟนเพจเราแล้วอ่ะพอคนที่เคยตามแฟนเพจเราเคยเห็นโฆษณาเราครั้งหนึ่งมันจะเป็นเหมือนการรีโฆษณารีโฆษณาแบบหลอกหลอนเหมือน Lazada เคยเคยเข้าไป Lazada ปะเหมือน Lazada Shopee เราเข้าไปดูโปรนู่นนั่นนี่ต่างๆไปดู iPad ไปดูนาฬิกาใช่ไหมแต่เราไม่ซื้อเราออกมาโฆษณา Lazada หรือ Shopee เขาจะยิงโฆษณาหลอกหลอนนะอันนี้คือเทคนิคการ remarketing โฆษณาซึ่งสองตัวนี้แม่งจำเป็นที่จะต้องใช้ combo หรือใช้คู่กันนะครับซึ่งมันจะได้ครับหนึ่งกลุ่มเป้าหมายที่แม่นยำกลุ่มเป้าหมายที่ถูกต้องนะฮะเซตอย่างถูกต้องทีนี้เนี่ยนอกจากมันถูกต้องและแม่นยำไม่พอครับเราเลือกวัตถุประสงค์ตัวเนี้ยเนื่องจากมันมาในต้นทุนราคาที่ถูกอยู่แล้ว Facebook ชาร์จในราคาที่ถูกอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้ผลลัพธ์ค่าโฆษณาดีดีไปด้วยเลยโอเคป้านี่คือเทคนิคสองข้อที่ผมเอามาฝากนะครับเทคนิคข้อที่สามครับนั่นคือสังเกตว่าผมจะซอย ชิ้นงานโฆษณานะครับออกเป็นแบบเสี่ยงๆแบบนี้นะครับผมจะไม่ยิงวัตถุประสงค์นะครับด้วยข้อความหรือยิงการมีส่วนร่วมแล้วก็ใช้แบบรูปภาพแค่รูปเดียวอะไรแบบเนี้ยนะซึ่งซึ่งมันจะไม่ค่อย work มากๆเลยสังเกตดีๆนะครับว่าเฮ้ยเราใช้วิธีการอย่างนี้นะครับมีรูปภาพหนึ่งชิ้นนะฮะอยู่นะครับวีวิดีโอสักหนึ่งตัวนะฮะอยู่แบบนี้เห็นปะ เห็นไหม เออ นะครับ วิธีการทำนะ ผมเคยสอนไปในคลิปที่แล้วนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็เข้าไปที่ตัวนี้นะฮะ นี่ที่ปุ่มสามเหลี่ยมจุดๆตัวนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าสร้างซ้ำเห็นไหม มันจะมีคำว่าสร้างซ้ำให้ทุกท่านนะครับ กดคำว่าสร้างซ้ำพอกดคำว่าสร้างซ้ำปุ๊บเนี่ย มันจะมีสำเนาให้เรากดสร้างซ้ำกดยืนยันไปดูในคลิปที่แล้วได้นั่นเองนะครับ ก็มีสอนไว้ให้ฟรีอยู่แล้วในช่อง YouTube นั่นเองเนาะนะฮะ เนี่ยเห็นปะเราเลือกครับเวลา run เนี่ยอย่าอย่าอย่า run แค่วิดีโอตัวเดียว หรือภาพตัวเดียวให้เราพยายามแบบ run หลายๆรูป หรือว่ารูปภาพที่ดีแล้วก็เหมาะสมต่อการ run โฆษณาแคมเปญแบบนี้นะครับ มันจะมีอย่างเช่นอ่ะผมเปิดให้ดูนะกันนะครับ ให้ดูอย่างเช่นภาพลักษณะสไตล์นี้ อ่ะเนี่ยภาพแนวเนี้ยฮะ ภาพแนวแนวแบบอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมเอออ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอสลับ ลืมสลับ เนี่ยภาพแนวแนวแบบเนี้ย เออ ภาพแนวเนี้ยครับ มันจะค่อนข้างแบบเข้ากับโฆษณานะครับ ประเภทแบบการมีส่วนร่วม ภาพแนวตั้งขนาดหนึ่งต่อหนึ่งต้องตัดต่อให้ดีนะฮะ อะไรทำนองนี้นะครับ หรือเนี่ยภาพแนวแนว feel แบบเนี้ยนะฮะ ก็จะโอเคเห็นปะเนี่ยมันก็จะเป็นคอนเทนต์แบบนี้ หรือว่าถ้าเป็นวิดีโอครับ อาจจะต้องเป็นวิดีโอแนวนอนอย่างเงี้ยครับ แนวนอนก็ได้ หรือว่าจะเป็นวิดีโอแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ครับ หรือจะเป็นโฆษณาแบบ carousel เคยเห็น carousel ปะ carousel มันจะเป็นแบบโฆษณาแบบสไลด์อ่ะอ่ะไอแบบนั้นก็จะช่วยทำให้ค่าโฆษณา Facebook มันราคาถูกลงด้วยนะครับ แล้วผลลัพธ์มันค่อนข้างดีอ่ะ มัน work มากๆเลยนะครับ ใครยังไม่เคยลองหรือใครยังไม่เคยเนี่ยเนี่ยนะครับผมอยากให้ให้ทุกท่านลองทำวิธีนี้ดูนะครับ ถ้าเกิดใครยิงโฆษณา Facebook อยู่มันไม่รู้จะไปทิศทางไหนอะไรยังไงดีในช่วงนี้นะครับ ก็แนะนำไปในทิศทางนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ก็พยายามซอยกลุ่มเป้าหมายแบบนี้ฮะ ซึ่งเดี๋ยว Facebook อ่ะมันจะเป็นการแบบใช้ระบบเกลี่ยโฆษณาให้เราเองนะครับ ว่างบมันจะไปชิ้นไหนอะไรยังไงดีเอาตัวไหนวิ่งดีมันจะวิ่งแข่งกันไหมหรือเปล่านู่นนั่นนี่อะไรยังไงเนี่ย Facebook มันมีระบบ เอ ไอ ในการช่วยประมวลผลโฆษณาตรงนี้ให้เราอยู่แล้วนั่นเองเนาะนะครับโอเคไหมครับทุกคนชอบไหมครับใครชอบคลิปนี้บ้างใครชอบคลิปนี้บ้างอ่ะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับใครชอบพิมพ์มาหน่อยครับว่าชอบมากนะครับพิมพ์มาหน่อยครับว่าชอบมากหรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจขอบคุณกันใต้คลิปนี้คนละหนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปดีๆแบบนี้กันด้วยแล้วกันเนาะนะครับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับในแฟนเพจลิขิตประกายสกุลไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีไลฟ์สดเป็นประจำทุกๆสัปดาห์เนาะนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากเข้ามากด Subscribe นะครับในช่อง YouTube ลิขิตประกายสกุลไว้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันเนาะนะครับย้ำอีกทีนะครับว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการหรือว่าสนใจคอร์สฟรีนะครับ สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับที่ตอนนี้เนี่ยจัดทำให้ฟรีอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็มีเนื้อหาแบบนี้ นะก็รวบรวมไว้เกือบโอ้โหเป็น สิบ ชั่วโมงอ่ะก็ลองมานั่งเรียนดูแล้วกันนะครับ ก็ติดต่อไปที่ LINE ID @likhit นะครับหาทีมงานได้เลยนะครับ แจ้งว่าคุณลิขิตคอร์สฟรีนู่นนั่นนี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับคอร์สฟรี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วกันเนาะนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ประโยชน์จากการมานั่งเรียนคลิปดีๆ แบบนี้นั่นเองครับก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ